ขอส่งส่งความโชคดีนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆของเราที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ยังไม่เคยมีความรู้ด้านบริษัทเพีย0เคสองศูแล้ววันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าขอบคุณองค์กรทุกท,กทกุองค์กรที่เป็นส่วนร่วมในการส่งต่อทุกๆความสำเร็จเลยและขอบคุณท่านอาจารย์บุญยลักษ์อาจารย์จักรพงศ์อาจารย์มิกของเราอาจารย์พชรชลี อาจารย์ทรายอาจารย์วชิระและ,และหลายๆท่านนะคะมาดามเชอรี่ก็อยู่ใต้สายงานชิเปียนกรุป๊ปต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีเขาไม่มีเราเพราะเราไม่มีประสบการณ์ใดๆเลยวันนี้ขอบคุณทุกๆโอกาสนะคะแล้วก็รู้สึกว่าก้าวเข้ามาจากคำว่าไม่พร้อมไม่เชื่อไม่ไม่มีประสบการณ์เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อินคะ่ะเราไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะแล้วเราก็ไม่ใช่ชาวไร่ชาวนานคุณพ่อคุณแม่ก็ ทำธุรกิจค่ะทํมาสามปีแล้วก็พยายามที่จะบอกว่ามันดีนะแต่คําพูดของท่านมันยังไม่คมเนาะคําว่ามันดีนะที่ไหนก็ดีค่ะแต่วันนึงค่ะตัดสินใจก้าวเข้าสู่บริษัทเพียเคจากคาว่าต้องการช่วยแบบเหมือนโฆษณาแนะนําเพราะเราก็มาจากแม่ค้าออนไลน์สายมูอยู่แล้วนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่ก้าวเข้ามาก็รู้สึกไปแล้วว่าหลงรักในองค์กรหลงรักในบริษัทหลงรักในสินค้า ต้องเกิดแบบนี้นะคะมาดามเชลรี่เข้ามาก็จับกาแฟคอฟฟีเอสก่อนเลยทําไมต้องจับกาแฟคอฟฟีเอสเพราะว่าเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการเบิร์นบล็อกกระชับเออแล้วก็แบบผิวดีสมองดีช่วยในเรื่องของผิวพรรณหลายๆเรื่องเนาะเราก็แบบ ถ้าสินค้าเนี้ยค่ะมันดีจริงก่อนที่เราจะให้อะไรใครนะคะอย่างที่โค้รตั้งมั่นเคยพูดเสมอว่าเราต้องมีในสิ่งนั้นก่อนถ้าเรายังไม่รู้เลยเี่ยค่ะว่าวันนี้สินค้ามันดีไหมแล้วจะไปส่งต่อบอกต่อให้กับคนอื่นได้ยังไงวันนี้ค่ะเป็นแม่ค้าต่อให้เราขายอะไรก็พอจะขายได้แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าสินค้ามันดีต่อให้เราไม่ขายแค่เราหยิบถือมาถ่ายรูปมากินหรือแค่พูด เขาอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเราอุ๊ยทําไมาหุ่นดีดีขึ้นทําไมรู้สึกแบบเมันเชฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยกตัวอย่างเลยนะคะขออนุญาตชื่นชมเนาะแม่ไอซเนาะแม่ไอเนี่ยค่ะเป็นตัวแทนที่แม่ชลี่โพสต์ไปว่ารับสมัครตัวแทนใต้สายงานไม่มีทุนแต่มีใจก็เชิญค่ะก็แม่ไอซ์ก็เข้ามาด้วยการแบบ โพสอะค่ะโพสโพสอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ได้ลองกับตัวเองปรากฏว่าน้ําหนักลดไปเกือบ20โลผิวพันดีสุขภาพดีที่ปวดเขาปวดขาอะไรเงี้ยเราก็ตกใจค่ะจริงๆอะเราเป็นคนที่เราก็ว้าวกับตัวเองแต่ประสบการณ์ของเราเจอรีวิว เจอ,อคำบอกเล่าเราบอกแล้วนะคะทุกครั้งถ้าทุกคนติดตามมาดามชลีจะบอกว่าเป็นแม่ค้าที่แม่ค้าออนไลน์สายมูนะคะสายมูคู่กับความปังนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะมีความเชื่ออยู่แล้วว่าถ้าวเน,นี้ยเราเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เราคนเนี้ยสามารถที่จะสำเร็จได้หรืออะไรก็ตามต่อให้เราไม่ถนัดวันนี้นะคะมองเห็น โอกาสที่ดีมากๆในบริษัทเพียเคสองศูนย์ศูนย์ห้าเลวก็รู้สึกว่าประทับประทับในใจเลยว่าวันนี้ช่องทางทิศท,ทางอะไรต่างๆมันง่ายมากๆง่ายกว่าที่เราเคยเป็นยกตัวอย่างนะคะวันนี้มาดามเชอรี่ค่ะอันนี้มีเรื่องเล่าค่ะเรื่องเล่าของคนอื่นเอามาเป็นเรื่องเล่าของเราเนาะถ้าสมมติว่าวันนี้จะต้องเลือกในการปลูกทวง,งอกนะคะก็มาดามเชอรี่ก็ต้องยกตัวอย่างว่ามาดามเชอรรี่ เบื่อแล้วกับการปลูกถั่งอกปลูกเสร็จก็เจ็ดวันสิบวันเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายขายแล้วก็หมดก็ต้องมาปลูกใหม่แต่มาดามเชอร์ี่มองเห็นแถบซอยดาวนเนาะเขาปลูกลำไย,ยกันนะคะลูกใหญ่สวยแล้วก็แบบแล้วก็ฟินไปด้วยแค่เห็นภาพแล้วก็ฟินตามโอ้โหลูกใหญ่แล้วก็แบบมันดกมากแล้วก็เขาบอกว่าลำไยเงินล้านก็ขายได้ขายดีเนาะเราก็จินตนาการเราเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ขายดีอยู่แล้วดีมากๆแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะธุรกิจเสริมนะคะเสริมๆนะเป็นอสังหาค่ะก็มีที่ดินมีบ้านก็ซื้อมาขายไปประมาณนั้นเนาะก็เล็กๆค่ะเป็นแม่บ้านที่สามีก็ค่อนข้างที่แบบว่าไม่ต้องทํางานก็ชันเลี้ยงดูเธอได้ประมาณนั้นนะก็แต่เราดื้อความว่าเราอะค่ะอยากมีคุณค่ากับตัวเองเนาะเราอยากแบบ ีเงินไปของตัวเองไม่ต้องแบมือขอไขรเวลาที่เงินกระเป๋าเขาหรือเงินกระเป๋าเราอันไหนมันจะดีกว่ากันคะขอให้ทุกท่านกดสติเกอร์มาค่ะใครที่พร้อมรับความรวยนะอันนี้เรามาเป็นส่วนร่วมนะคะวันนี้มาดามเชลรี่ก็ไลฟ์ไปด้วยไลน์หน้าเฟซไปด้วย,วยแล้วก็คูดคุยไปด้วยเพราะว่าสิ่งไหนที่เราให้อ่ะคะ่ะวันนี้เรามาเป็นผู้ให้เราไม่ได้มาเป็นคนเอาเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมั่นแล้วว่าสินค้าดีของดี บริษัทดีอะไรก็แล้วแต่มันดีไปหมดเลยอย่ากเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะถ้าเราเก็บไว้คนเดียวมันไม่มีใครรู้กับเราอะคะ่ะทุกท่านอ่านะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นก็มาจากคําว่าไม่เก่งออนไลน์ด้วยนะคะลห,หลายคนมองโอ้มาทำเชอรี่ประสบความสําเร็จจากธุรกิจออนไลน์ทุกท่านทราบไหมคะว่าคนที่มองแล้วเหมือนจะเก่งอาจจะไม่ได้เก่งแบบที่เราคิดก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเราตัดสินใจเชื่อมั่นลงมือทำทำทั้งทางที่กลัวทําทั้งทาง,งที่ไม่พร้อมทําทั้งทาง,งที่ไม่มีใครให้โอกาสและไม่มีใครสนับสนุนค่ะในวันแรกที่ตัดสินใจทำธุรกิจเชื่อค่ะว่าหลายหลายคนอะ่ะต้องโดนเบรกบ้างแหละอย่าไปทำเลยไม่ดีหรอกอย่าไปเชื่อเขามากเดี๋ยวโดนหลอกกลับกันค่ะวันนี้ทำไมถึงยกตัวอย่างถั่วง,งอกกับลำไย,ยคะ วันนึงเราเป็นคนที่ประสบความสําเร็จจากธุรกิจคือจากธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะดีมากๆแต่ทุกท่านวันนี้ค่ะถ้าให้เลือกระหว่างมีรายได้ช่องทางเดียวกับ สี่ห้าช่องทางทุกท่านเลือกอะไรคะใครเลือกอะไรก็ขอให้ได้แบบนั้นเลยค่ะมาดามเชอรี่ก็รู้สึกไปเลยว่าเป็นคนที่ไม่เก่งคะ่ะการศึกษาน้อยคะ่ะใบปริญญาก็ไม่มีความรู้ดีๆกับแบบคนอื่นอาจจะไม่สูงเท่าคนอื่นด้วยจบแค่ม .6 เองนะคะแต่ประสบการณ์ทางด้านชีวิตสูงมากคะ่ะสูงปีดเลยประสบการณ์ก็คือมาจากเกิดจากกิจการที่บ้านนะคะเป็นนี่ ห้าหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านไม่รู้เท่าไหร่แล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่ามองหาโอกาสจึงเข้าสู่คําว่าพลิกทุกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสอะคะ่ะเราไม่ใช่ว่าคนมีต้นทุนนะคะเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นหนี้ติดลบแต่วันหนึ่งอะค่ะคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าวันนี้ต่อให้เรานั่งพร่ำเพ้อหรือขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะต่อให้เราอ้อนวอนแต่เราไม่ลงมือทำอะคะ่ะทุกคน มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเราบอกว่าวันนี้เราผ่านมาแล้วอะช่วงเวลาอันยากลำบากใครเป็นนี้คะขอสติกเกอร์หัวใจรัวๆคะ่ะใครเป็นนี่ขอให้หมดนี่ภายในปีสองห้าหกเจ็ดนี้เลยนะคะคือพูดถึงนี่แล้วมันรู้สึกจุกอ,อกมากๆอืมเป็นนี่มีดอกเบี้ยเสียดอกนะคะแล้วก็เราต้องบอกว่ามันผ่านมาแล้ว จึงบอกว่าวันนี้ค่ะรู้สึกแบบทื่นตันมากๆทุกความพยายามนะคะมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ทุกความสำเร็จมันล้วนเกิดจากคำว่าพยายามวันนี้ค่ะเชื่อนะคะว่าหลายๆคนติดปัญหาทางการเงิน หลายหลายคนเป็นหนี้หลายหลายคนติดลบแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเราทุกคนติดลบทางความคิดค่ะขออภัยในเสียงที่แบบสั่นๆนะคะคือเรารู้สึกไปเลยว่าวันนี้ตั้งใจมาส่งพลังงานแต่พูดถึงนี้ปุ๊บ เชียดเลยอะค่ะวันนี้ค่ะที่เราประสบความสำเร็จเนาะมันมาจากแรงดูถูกเขาบอกว่าเราอะค่ะทำไม่ได้หรอกเรากระจอก หลังจากวันนั้นนะคะวันนี้เราได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าคนแบบเราก็สามารถที่จะสำเร็จได้วันนี้ใครเป็นนี่นะคะขอให้ลุกขึ้นมาสู้ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม าเราได้มั่นใจแล้วกับโอกาสที่เราได้รับวันนี้ค่ะอยากให้เราทุกคนกลับไปขอบคุณผู้นำของเราไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามยังทำหรือไม่ก็ตามมาดามเชลรี่ก็เชื่อเลยนะคะว่าจากจุดที่สูงที่สุดมันก็สามารถที่จะต่ำที่สุดได้ แล้วคนที่สูงที่สุดได้มันก็อาจจะต่ำที่สุดได้วันนี้อย่าประมาทกับชีวิตนะคะต่อให้ต้นทุนดีเท่าไหร่ก็ตามจงเชื่อมั่นว่าชีวิตเราต้องมีสิ่งที่ดีกว่าไม่ลดละความพยายามเมื่อเป้าหมายมันใหญ่มากพอเราทุกคนนะคะ บางคนเราเจอคนที่เขาไม่ได้มีมากกว่าเรานะคะแต่เวลาทำธุรกิจจะเจอแรงดูถูกแต่ถ้าเราวันนี้ค่ะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจจงทำทั้งทงท,งที่ไม่พร้อมจงสู้ทั้งทงท,งที่เราไม่มี คนเราอะค่ะต่อให้ล้มร้อยครั้งชนะเพียงครั้งเดียวรู้เลยค่ะว่าถ้าวันหน้าฉันสู้ฉันก็ชนะแน่นอนแนะวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เรายังทำเราก็ทำแบบต่อเนื่องแต่เพิ่มเติมคือแรงขยันความพยายาม คำนึงคะ่ะที่ท่านประธานเคยพูดว่าอยากเปลี่ยนอุตสาหกรรมของการเกษตรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเราบอกว่าเราอะ่ะไม่ได้ถนัดด้านการเกษตรแล้วเราก็ไม่เคยรู้เลยนะคะว่าบริษัทเนี้ยมีสุขภาพด้วยคำที่แบบอาคุณพ่อคุณแม่ส่งให้มาก็แบบเน้นการเกษตรแล้วท่านก็ไม่เคยแบบโชว์ด้านผลิตภาาัณฑ์เพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าคนสูงอายุเขาก็จะไม่เน้นเรื่อง ออนไลน์เราก็เลยไม่เห็นผ่านหน้าเฟซเราเพราะว่าเราเวลาเราทําอะไรก็จะอยู่ในออนไลน์ก็คือออนไลน์ก็จะไม่เคยแบบรู้จักเพื่อนที่ทํเพียสเคเลยนอกจากคุณพ่อคุณแม่เราวันนึงค่ะหลังจากที่เราปากกับท่านไว้ช่วงปิดเทอมเนาะเราก็กลับไปทําการตลาดช่วยนั่นนะคะตามที่เราปากไว้เลยเพียงระยะเวลาหนึ่งเดือนเข้าไปคุกกี้กับเพียสเคปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดะคะ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขณะที่แผนการตลาดไม่รู้หรอกค่ะรายได้มันจะเท่าไหร่สิ่งที่เรามีอ่ะเราก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดว่าเราไม่ว่างนะเราดูแลตัวแทนเป็นพันๆคนเลยแล้วก็ไม่เปิดโอกาสไม่เปิดใจไม่ทําอะไรทั้งสิ้นค่ะไม่รับด้วยหลังจากที่ลุยทําแล้วก็ลองพ้ดูนะคะจุดเริ่มต้นเลยเพื่อนๆยังไม่เอาเลยค่ะ คนที่รักเราสัตหาเรายังไม่กดไลค์ให้เราเลยค่ะหน้าเฟซแล้วไม่ได้ต่อว่าใครนะคะขนาดย้อนกลับมาตัวเราตัวเรายังไม่ยังไม่ชอบเลยถ้ามาก็มาด้วยความว่าอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่เปิดตลาดแค่นั้นเองหลังจากที่เรียนรู้แล้วสัมผันธแล้วว่าดีจริง,ร,งรู้สึกไปเลยต่อให้ไม่มีใครทำกับเราเราก็จะทำต่อให้ไม่มีใครไปกับเราเราก็จะไปต่อให้ไม่มีใครตัดสินใจสำเร็จกับเรา เราจะสำเร็จให้ดูก้้าาวเข9ู0ธุรกิจนะคะสามวันตำแหน่งสตาร์ค่ะในขณะที่รับตำแหน่งสตาร์ยอดเกินสองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นแล้วอาจารย์บุญรักษ์ก็เลยบอกว่าดันไปซูเปอร์ไวเซอร์เลยค่ะใบตำแหน่งสตาร์ยังไม่ได้ออกมาเลยนะคะกระโดดข้ามไปซูเปอร์ไวเซอร์ทันทีค่ะหลังจากที่งูงป่าไม่รู้เรื่องเลยค่ะมั่นใจอย่างเดียวค่ะสินค้าดีมากๆ มั่นใจอย่างเดียวค่ะโอ้โหถ้าดีขนาดนี้ทาไมไม่ไม่ลุยก็ลุยลุยลุยไปทั้งทั้งที่แผนการตลาดก็ไม่เก่งเพราะไม่มีเวลามาศึกษามากพอค่ะเพราะด้วยภาระหน้าที่ของงานประจําที่ทําก็คือออนไลน์ต้องดูแลต้องโพสต์ต้องรับออเดอร์ต้องส่งของมันก็วุ่นมากๆเลยภารกิจร้อยเปอร์เซ็นเต็มดูแลครอบครัวร้อยเปอร์เซ็นเต็มดูแลตัวแทนร้อยเปอร์เซ็นเต็มสําหรับดูแลตัวเราอาจจะเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นตนะคะ แต่พอมาเห็นโอกาสตรงนี้ปุ๊บลุยไปอีกร้อยเปอร์เซนค่ะถ้าบวกบวกรวมกันอาจจะเกือบพันเปอร์เซนตได้วันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นมันอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแต่สิ่งที่เราเริ่มลงมือสร้างทั้งทั้งที่เรายังมองไม่เห็นมันเกิดจากการจินตนาการถ้ามันดีละ่ะถ้าเราสำเร็จละ่ะอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้นะคะบอกเลยว่า ขอบคุณขอบคุณคนที่เดินตามเรามาขอบคุณแรงศรัทธาขอบคุณความเชื่อมัน่นคือแบบพูดเราตื้นตันมากๆเพื่อนๆมาดามเชอรี่ไม่มีต้นถุนนคะคะแต่เราบอกว่าตัวเราอะค่ะอ er ีวันที่เริ่มก็ไม่มีอะไรเช่นกัน ฉะนั้นนะคะแรงบันดาลใจสำคัญที่สุดเป้าหมายวันนี้เรากลับมาถามเราทุกคนนะคะอยากสำเร็จเพื่อใครทำวันนี้เพราะอะไรคุณพ่อคุณแม่สุขสบายแล้วหรือยังครอบครัวเรา หมดนี่แล้วหรือ,อยังถ้ายังอย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะเพราะคนเราอะค่ะมีทุกอย่างเลยขาดอย่างเดียวค่ะเวลาที่เราแนะนำสิ่งดีๆจะมีแต่ข้ออ้างสิ่งนี้สำคัญมากเลยค่ะเวลาที่เราไม่รู้สิ่งที่เราต้องทำคือศึกษาค่ะ พิ่มพูนความรู้ค่ะมาดามชรีไม่มีต้นทุนด้านการขายเครือข่ายเลยแล้วก็ตัวแทนที่ตามกันมาไม่รู้จากระบบเครือข่ายเลยมาจากสายมูมาจากโชคลาภมาจากความ่าศรัทธาแบ่งปันสะพานบุญแล้วก็งงกับเราว่าทําไมตําแหน่งที่สูงที่สุดวันนี้จึงเลือกมารับหนึ่งที่พีเอชจะสรุปให้แบบนี้นะคะยกตัวยอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ เบื่อแล้วกับการปลูกท่องงอกค่ะมีไรายได้ทุกวันเหลือๆด้วยค่ะแต่ถ้าวันไหนไม่โพ๊วันไหนไม่ทำหรือวันไหนคข,ดข,ดขาดเขามั่นศรัทธาลงไปไม่มียอดค่ะไม่ได้ขายของค่ะถ้าวันนี้เปลี่ยนมาปลูกยางปลูกลำไย,ยค่ะพัฒนาบำรุงรักษาควรดินใส่ปุ๋ยพวนดิน ระยะในเวลาเก็บเกี่ยวนะคะสองปีสามปีถ้าผลผลิตมันได้มันสวยงามค่ะมันคุ้มค่าค่ะแต่ถ้าวันนี้เราไม่เรียนรู้เลยเราไม่พัฒนาตัวเองเลยก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดปุ๋ยขาดการบำรุงดูแลแล้วก็คาดหวังว่าฉันจะต้องรวยรวยจากอะไรคะให้ทำก็ไม่ทำให้พัฒนาก็ไม่เอาแต่เพ้อฝันว่าอยากรวยไม่มีทางค่ะ ไม่มีใครที่นอนนอนนั่งนั่งแล้วได้ตังค่ะไม่มีค่ะถ้าทําไม่เป็นศึกษาค่ะอัพไลายพี่เลี้ยงของเราพร้อมที่จะผลักดันไม่มีไม่มีอัพไลน์คนไหนที่ไม่อยากเห็นตัวแทนประสบความสําเร็จนะคะวันนี้วันนี้อยากจะบอกเลยตอนที่เริ่มทําที่ได้รับตําแหน่งสตาร์ a ดมอนมีไรายได้สามแสน เราก็พูดเหมือนวันแรกที่ทำเลยค่ะทำไมเพียรเคมันง่ายขนาดนี้ทำไมคนอื่นไม่รู้สิ่งนี้ทำไมคนอื่นไม่เอาจริงไม่เอาจังแล้วมาดามเชลรี่นะคะก็บอกว่าก็ทำนั่งแ่งที่ไม่รู้นี่แหละคะ่ะสิ่งเดียวที่รู้คือจงให้ให้มากพอวันนี้รู้แล้วสินค้าดีถ้าเกิดว่าคุณลงุงคุณป้าชาวไร่ชาวสวนเนี่ยเขาจะต่อต้านว่าเคยใช้เคมีอยู่แล้ว เราจะพูดว่ายังไงคะถ้าเรามองเห็นว่า,าสารปรปรุงดีเล่าหรือผลิตภัณฑ์เสษตรเรามันดีมากๆเราก็จะพูดจนกว่าเขาจะเอานัา่นแหละค่ะแต่บางคนกลัวการถูกปฏิเสธคะ่ะอย่าก,กลัวนะคะมาดอมชาร์ลีโชคดีมากๆเข้าไปในบริษัททั้งๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรประธานนะคะประธานก็ถามว่าใครยังไม่ได้อ่านหนังสือของผมบ้างสามรอบที่เข้าไปก็เจอถามคําถามนี้ชึงแบบ ก็หายความรู้เนาะก็เลยยิบหนังสือนั่นนะคะก็แบบซื้อเลยที่บริษัทซื้อมาเปิดอ่านเลยค่ะปรากฏว่าอ่านจบภายในประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งเล่มนะคะในระยะเวลาแบบตีสองเลยแล้วก็ตกผนึกว่าอ๋อหน้าสุดท้ายประธานก็จะเขียนว่าถ้าคุณอ่านมาถึงหน้าเนี้ยคุณจะรู้เลยว่าคุณได้รับกระบวนการความคิดที่ประธานอ่ะคะ่ะถ่ายทอดมาหมดแล้ว สรุปค่ะเช้านั้นอ่านจบปิดทันทีสามซูเปอร์ไดมอนด์ที่สามหมื่นเก้าค่ะก็พูดจากคำที่ว่าไม่รู้นี่แหละค่ะวันที่สองค่ะปิดหนึ่งพ่วงค่ะสารปรับปรุงดินทั้งๆท,ท,ที่ไม่รู้นี่แหละค่ะแต่ใส่ความเชื่อพลังงานด้านดีว่าถ้าเราเดินตามคนสำเร็จแบบนี้ก็ปี้แบบนี้พูดแบบนี้ยังไงก็สำเร็จเพราะในวันที่เราเริ่มต้น ไม่มีใครที่จะเอากับเราหรอกคะ่ะในวันที่เราพูดไปอะ่ะถ้าเราเอาความรู้สึกของเราความเชื่อของเรามันไม่ได้เต็มร้อยหรอกคะ่ะมันสิบยี่สิบเปอร์เซ็นแล้วถ้าวันนี้เราไปแนะนำผู้มุ่งหวังหรือสปอนเซอร์อะค่ะคนไม่เอากับเราหรอกคะ่ะเพราะความเชื่อเรามันไม่พอมาดามเชอรี่ก็ตัดสินใจคะ่ะหลังจากที่คุยแบบนี้แล้วก็ลงพื้นที่จริงลงแปลงจริงเก็บเคสอยู่สองเคสเคสแรกนะคะก็บอกว่า เป็นแปลงข้าวโพดเนาะตอนนี้ก็ท่านก็ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วท่านบอกว่าผมใช้เองผมเชื่อเองผมก็บอกคนอื่นคนอื่นก็ไม่เอาผู้ใหญ่ประวิตย์นะคะตอนนี้อยู่คลองหาดเนาะเสร็จเราก็ตกใจว่าขนาดเขาก็แบบมีหน้ามีตายอยู่ในกลุ่มนั้นญาติพี่น้องพอเผิองก็ไม่เอา,เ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 าค่ะผมก็เลยใช้เองเข้าวโพดจากแปดตันได้สิบห้าตันก็เลยยิบกล้องมาไลฟ์สดเลยค่ะหนูขออนุญาตนะคะเพราะหนูมาใหม่หนูมาเปิดตลาดคะ่ะหนูอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก็ด้วยคำว่าเอาความมั่นใจจากผู้ใช้นั่นแหละคะ่ะเคสที่สองก็จากาพี่เพื่อนๆที่อยู่วังสมบูรณ์เนาะท่านก็บอกว่าผมทำไร่อ้อยผมทำไร่อ้อยสองร้อยไร่ผมมีพ่อผมมีเป็นพันไร่มีญาติพี่น้องสามพันสี่พันไร่อ้อยนล้วนึงในใจทำไมเกษตร,รมันมันมหาศาลขนาดนี้ซึ่งถ้าเราไม่ได้ก้าวเข้ามาตรงนี้ทุกท่านคะเราไม่รู้เลยว่าด้านการเกษตร,รอะ มันใหญ่มากๆตลาดการเะเสร็จมันใหญ่มากๆมันยังมีเนื้อที่เหลือให้พวกเราทํางานอีกเยอะตัดสินใจเลยค่ะลุยทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องแต่ความคิดมันได้วันนี้ค่ะการทํางานอย่าเพิ่งคิดว่าเราเก่งอย่าเอาตัวเราอะค่ะไปลุยแลกงานเหนื่อยมากกลับมาเหนื่อยแล้วไม่มีความรู้สึกว่ามันจะใช้สมองในการพัฒนาอะไรถ้าวันนี้เราใช้ความคิดก่อนเป็นอันดับแรกในการลําดับ เลียงงานของเราเราจะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆเหมือนท่านเอดีพูดว่าจงใช้ยิกดยี่สิบแปดสิบเอ้เราไม่เคยรู้กฎนี้ค่ะทำงานน้อยๆแต่มีไรายได้มากๆไม่ใช่ขี้เกียจนะคะทำงานที่เราทำได้ก่อนแต่ให้มันมีไรายได้แบบทวีคูณเจออาจารย์บ่าวค่ะอาจารย์บ่าวพูดคำหนึ่งพ่าหูคูณตกกรใจเลยค่ะพ่หูคูณมันคืออะไรไม่เคยได้ยินคำศัพท์นี้ ทุกคนคะวันนี้เราไม่ต้องเก่งหรอกคะ่ะเก็บเกี่ยวความรู้จักคนที่มีประสบการณ์แล้วลุยทํางานได้เลยแต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องเจอกับตัวเองคือแรงดูถูกแรงกดดันแรงปฏิเสธแต่ถ้าเราแรงกว่าล่ะคะถ้าเราเติมวัคซีนแรงๆกว่าล่ะคะเราจะไม่กลัวการปฏิเสธเพราะเราก็ได้อ่านเจอว่าในกฎของการทําเครือข่ายแนะนําคนสิบคน เอากับเราสองคนมันก็คุ้มค่าแล้วที่เหลือถือว่าเป็นประสบการณ์วันนี้นะคะมาดามเชอรี่เป็นแบบแม่บ้านธรรมดาทําธุรกิจแบบบ้านๆไม่ได้เก่งกว่าใครแต่ที่สําเร็จได้วันนี้มาจากวิธีการคิดถ้าวิธีการคิดไม่ได้วิธีการทํางานก็จะได้คุณค่าเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้เสร็จอยากสําเร็จไหม กับบริษัทพี2 0 0เคสองศูนย์ศูนย์ห้าถ้าใครพร้อมสําเร็จพิมพ์มาค่ะพิมพ์ชื่อตัวเองแล้วก็พิมพ์ว่าฉันพร้อมสําเร็จกับบริษัทพี2 0 0เคสองศูนย์ศูนย์ห้าตอกย้ําความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะไม่ได้เพื่อใครเพื่อตัวเราเองทํางานเพื่ออะไรเพื่อเงินเพื่อใช้ชีวิตที่เหลือให้สุขสบายไม่ใช่ทําไปวันวันวันนี้ปัญญาแรงมากที่พูดเองก็ซึ้งเอง,เองว่า จากหนี้สินที่สี่ห้าล้านวันเนี้ยกลับมามีธุรกิจเป็นของตัวเองกลับมามีเขาเรียกว่าทรัพย์สมบัติส่วนตัวเองมูล,ลค่าหลักร้อยล้านค่ะวันนี้บอกเลยมาจากจุดนี้ค่ะแรงดูถูกแรงพยายามแรงเอาชนะใจตัวเอง ถ้าวันนี้เราไม่ตัดสินใจทำให้เสร็จหรือทำเพราะทำเล่นๆมาดามเชอรี่ไม่เคยบอกว่าวันนี้ก้าวเข้ามาทำแบบเป็นอาชีพเสริมนะคะแต่ฉันจะทำให้เป็นธุรกิจของตัวเองถ้าเรียกว่าธุรกิจของตัวเองมันจะทำตื่นมามันจะมีความสุขมันเป็นธุรกิจของเราแต่เราไม่ต้องใช้เงินร้อยล้านไปสร้างโรงงาน เราไม่ต้องจ้างพนักงานมานั่งออฟฟิศแต่นี่คือธุรกิจของเราที่ตื่นมาบริหารใต้องค์กรแล้วส่งพลังงานดีๆทุกวันขาดอะไรก็ขาดไปนะคะแต่ขาดอยากขาดพลังใจเด็ดขาดสู้ไม่สู้ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่คนรอบข้างมันอยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้น วันนี้ประกาศเป้าหมายนะคะอีกครั้งตำแหน่งดับเบิลบูไดมอนด์จากพีเคต้องเป็นของมาดามเชอรี่ไปนะภายในปีสองห้าหกเจ็ดนี้เท่านั้นค่ะ <c oughs> ใครไม่ทำไม่ต้องทำใครจะรวยก็รวยให้สุดใครจะสำเร็จสำเร็จให้สุดภายในปีนี้ประธานท่านย้ำแล้วนะคะว่า ให้เราไม่เก่งสินค้าดีการตลาดดีแผนดีแต่ถ้าตัวเราไม่ดียังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันค่ะตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ต่อให้ไปไม่ถึงอย่างน้อยวันนี้เราก็ทำจนสุดแล้วถ้าไม่ได้อย่างน้อยตำแหน่งอื่นๆก็รอเราอยู่ค่ะวันนี้นะคะให้แบบเต็มร้านเลย ให้ทุกอย่างที่มีส่งต่อความโชคดีแบบนี้ให้กับทุกคนนะคะปรารถนาให้ทุกคนเดินพรมแดงเราขึ้นไปรับเข็มรับตำแหน่งรางวัลเกียรติยศบนเวทีวันที่9มิถุนายน2567นี้พร้อมกันทั่วประเทศไทยค่ะส่งกำลังใจให้กับทุกคนขอบคุณโค้ชตั้งมาอีกครั้งนะคะวันนี้เสียงอาจจะแบบไม่สะดุดแต่เชื่อว่ามันต้องสะดุด ในใจของทุกคนคะ่ะมาดามเชอรี่ส่งกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแบบง่ายๆมีไรายได้หลักแสนหลักล้านทุกคนคะ่ะขอบคุณคะ่ะ ครับผมนะครับขอบพระคุณนะครับท่านสตาร์ไลมอนนะครับที่มาดามเชอรี่นะครับพวกเราแบ็กกลับไปช่องแชทสภากาแฟนะครับขอจอขอใจนะครับสติ๊กเกอร์หัวใจรัวๆแล้วก็กดเลข9นะครับ3ตัวเป็นกําลังใจให้กับนะครับท่านสตาร์ไลมอนนะครับวันนี้โหเต็มอินจุใจมากๆนะครับอย่าให้เสียงไหนมาใหญ่กว่าเสียงในใจของตัวเราเองนั่นเองนะครับคําว่านะครับพร้อมไม่มีอยู่จริงนะความพร้อมเนี่ย